น้ำหมักชีวภาพนะครับ มันจะมีหลายสูตร มีอยู่5หรือ6สูตรครับ สูตรสมุนไพรไล่แมลงนะครับ มันจะกันแมลงนะครับ แล้วก็ยับยั้งการวางไข่และการลอกคราบของแมลงครับ ตัดวงจรนะครับ และคุณสมบัติพิเศษของน้ำหมักของสูตรเรานะครับ มันจะปรับสภาพดินนะครับ ส่วนแคลเซียมนะครับ เป็นฮอร์โมนครับ เป็นฮอร์โมนฉีดทางใบให้กับพืชนะครับ กระตุ้นรากทำให้พืชแข็งแรงนะครับ ในผักนะครับ เราต้องดูว่ามันมีแมลงอะไรฉีดนะครับ เราจะใช้สมุนไพรเนี่ย20หรือ50ซีซีนะไม่เกิน50ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับฉีดกันนะครับ แล้วเราก็จะผสมฮอร์โมนคือแคลเซียมนะครับ เพื่อกระตุ้นรากและใบให้มันเจริญเติบโตครับเรียนเฉพาะสูตรนะครับ ไม้ยืนต้นก็เหมือนกันครับ จาก30ซีซีเนี่ยเราจะเพิ่มเป็น50ถึง70ซีซีเพราะว่าต้นไม้ยืนต้นมันเป็นลำต้นที่แข็งแรงนะครับ และใบหนานะครับ มันทนทานครับ มันจะกินธาตุอาหารได้มากกว่าครับในกรณีผักนะครับ เราจะฉีดประมาณ4 วันต่อ1ครั้ง ในผักนะครับ เราฉีดตั้งแต่ผักตั้งแต่เริ่มปลูกครับ เริ่มปลูกเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรเนี่ยน้อยลง อย่างว่าสัก30ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ พอเกินสักอาทิตย์หนึ่งใบ2ใบ3ขึ้นมาแล้ว เราจะใช้50ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้กรณีครับ ในกรณีที่เราใช้กับต้นไม้นะครับ ต้นไม้นี่เราจะอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับฉีดครั้ง1ครั้ง และอัตราการใช้สารมาไล่แมลงก็จะใช้ประมาณ 50-70 ซีซีนะครับ ฮอร์โมนก็เหมือนกันครับ 50-70 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ ตอนนี้ก็เยอะครับ ในสมาชิกกลุ่มของเราและทางทั้งหมู่บ้านจะมาใช้สูตรตรงนี้ แล้วก็ข้างเคียงครับ ก็ผลิตไม่ทันเหมือนกันครับ บางสูตร